ปกติเอื้อนเพิ่นก็สิมาเด้ครับพี่น้อง เผือกเผือกเผือกมาแม่มามามาลูกมา ปกติเอื้อนเพิ่นสิย่างมาเด้พี่น้องเพิ่นรู้จักความนี่เผือก เขาคอกลูกปะมามามา ไปไปเขาคอกลูกไป นี่แหละครับพี่น้องเพิ่นอยู่กับงัวตัวเดียวควายตัวเดียวนะครับเลี้ยงง่ายไว้แต่เอื้อนเพิ่นก็ย่างมาจังซี่แหละพี่น้องไปไปเขาคอกลูกไป ไปไปไปนี่แหละครับพอเอื้อนเพิ่นก็ย่างเขาคอกจังซี่แหละครับ ไปเขาคอกเองไปลูกไปไปไป นี่แหละครับเพิ่นก็ ย่างเขาคอกเองสิแหละครับพี่น้องภาพบรรยากาศ สาวหางดอกหรือควายหางดอกนะครับสำหรับท่านใดที่อยากจะแชร์ประสบการณ์ อ่าเรื่องเล่าของควายหางดอกนะครับ ในคอกในฟาร์มท่านใดมีก็สามารถ อ่าคอมเมนต์หรือแชร์ประสบการณ์เข้ามาทางช่องได้เด้อครับว่ามันเลี้ยงยากเลี้ยงง่ายบ่นะครับสำหรับตัวผมที่มีควายหางดอกก็ถือว่าเลี้ยงง่ายครับพี่น้องบ่ได้ผูกเลยครับ เลี้ยงกับ งัวตัวหนึ่งนะครับพ่อเพิ่นได้มีหมู่ครับพี่น้องครับ ก็ผูกแค่งัวไว้นะครับแต่ว่าส่วนควายมันก็อยู่ของเขาเองครับบ่ไปไสครับก็อยู่แต่นำงัวบ่ได้ไปทางใดมาทางใดก็ถือว่าเลี้ยงง่ายครับผมสำหรับ แม่สาวหางดอกตัวนี้นะครับความสูงกับบ่หลายครับพี่น้อง สูงร้อยสามสิบสามบวกครับ อายุเพิ่งสองปีกว่าๆครับสองปีน้อยๆครับ ก็กินเก่งครับกินง่ายอยู่ง่าย นี่แหละครับช่วงหกโมงแลงกับปล่อย ไว้ครับส่วนงัวก็เป็นงัวไทยกีครับ ได้มาไว้พ่อเป็นหมูควายครับ ก็ผูกงัวไว้ควายส่วนควายนี่ก็ปล่อยครับผม ถึงเวลา เพิ่นเข้าคอกเพิ่นก็อยากย่างเข้าเองครับ ก็บ่ได้มีปัญหาในการ อ่าเลี้ยงครับ สำหรับ ควายหางดอกตัวนี้ครับเป็นหางดอกอมเด้อพี่น้อง หางอมเข้าไปประมาณสองข้อมือครับ กินเก่งนะครับเลี้ยงง่ายๆเนื้อหนังดีครับผม ผสมโตไว้ครับอยู่นี่ประมาณจะเข่าสี่เดือนแล้วครับเป็นทอง ผสมสายแก้วฟ้าไว้ครับเป็นกล้วยดอน นะครับ ช่วงค่ำๆเพิ่นก็กินจังซี่แหละครับก็ปล่อยไว้ก็ หลังจากเสร็จภารกิจแล้วผมก็ย่างมาเบิ่งเพิ่นก็อยู่จังซี่แหละครับพี่น้องก็ถือว่าเลี้ยงง่ายนะครับก็บ่ห่าวบ่ดีดบ่หยัง ก็อยู่กับงัวครับงัวกับควายอย่างละตัวเพิ่นก็อยู่นำกันครับพี่น้อง แต่ว่าการเลี้ยงลูกการส่งลูกเพิ่นจังใดก็ก็ยังบ่ทันได้รู้นะครับ เดี๋ยวมาค่อยเบิ่งลูกนำกันครับอีก ห้าหกเดือนครับพี่น้อง ว่าเพิ่นสิออกมาเป็นดอนบ่นะครับ สำหรับท่านใดที่มีอยู่ในคอกในฟาร์มนะครับอยากจะแชร์ประสบการณ์ว่า อ่าควายหางดอกมันเลี้ยงยากบ่เลี้ยงง่ายบ่นะครับ หรือเป็นจังใดครับผม แต่สำหรับตัวนี้ที่ผมเลี้ยงนะครับมันก็ขี่ได้เด็กน้อยเล่นได้ครับ ก็ถือว่าฮู้ๆครับ บ่ได้มีปัญหาอีหยังครับ ก็ขอฝากพ่อแม่พี่น้องผู้มีควายหางดอกหรืออยากจะเลี้ยงควายหางดอกนะครับก็ เบิ่งเอาดีๆครับตัวใดมัน เลี้ยงง่ายเลี้ยงดีนะครับนิสัยดีผมก็ว่ามันบ่มีปัญหาอีหยังนะครับ ฝากพี่น้องเฮากดติดตามกดไลค์กดแชร์หรือกดกระดิ่งเพื่อจะทำคลิป มาฝากพี่ฝากน้องนะครับ อ่าคลิปใหม่ๆนะครับหรืออ่าจะอัปเดต งัวควายงามๆให้พี่น้องได้เบิ่งในช่องนะครับสำหรับมื้อนี้ก็ขอฝากพี่ฝากน้องไว้เพียงเท่านี้ครับผมขอกราบสวัสดีครับ